ผัวพี่เลยที่อยู่คนเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็น one day trip ของบอลลี่นะคะ เดินทางคนเดียวจะเป็นยังไงก็มารอดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย รอดูค่ะ เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน ก็เดินทางกันต่อนะคะทุกคนค่ะ โอ้ my god คือมันสวยจริงทุกคนดูดิ Oh my god ตอนนี้ก็ขับมาใกล้เข้าสู่จังหวัดนครนายกนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้ถึงน้ำตกสาริกาแล้วนะคะ แต่มาเร็วเกิน ตอนนี้ 7 โมงกว่า ก็อุทยานเปิด 8 โมงนะคะ เราก็ไปหาอะไรกินกันก่อนนะทุกคน คือจะบอกว่ามาเร็วเกิน <laughs> ขับมอไซค์มาแต่เร็วเกินไง งงปะ แต่ก็ไม่เร็วมากนะทุกคน แต่สวยมาก ดูสิข้างหลัง บรรยากาศดีมาก แสงที่นี่สวยมากทุกคน สวยจริงๆ ทริปคนเดียวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร ก็คือนั่นแหละตามนั้นนะทุกคนค่ะ ฟิลฟิล ตอนนี้ก็มาหาอะไรกินก่อนนะคะทุกคน ยังไม่ได้เข้าไปเพราะว่าต้องรออุทยานเปิดประมาณ 8 โมงกว่าๆ ก็มากินข้าวกันก่อน ร้านนี้นะคะ ทุกคนพี่เขาเห็นว่ามาคนเดียวนะคะ เขาก็เลยบอกว่ามานั่งข้างล่างไหม คือจะบอกว่ามันเลิศมากดูดิ บรรยากาศดีมากอะแล้วดูดิ ติดริมน้ำเวอร์ พี่เขาบอกว่าลงมาได้เลย เลิศมาก ทุกคนกับข้าวมาแล้วเราสั่งจากร้านนี้นะคะ ก็จะได้มานั่งตรงนี้นะ เพราะว่าพี่เขาแนะนำมานะคะ แล้วก็เราสั่งมานะคะ เป็นผัดกะเพราหมู แล้วก็เป็นส้มตำปูปลา แล้วก็คอหมูย่างแต่เช้าเลยนะคะ คือกินเผ็ดแต่เช้าเลยอะทุกคนดูดิ คือฉ่ำมากกับบรรยากาศเนี่ยแม่ เอาไงเอ่ย ทุกคนค่ะนี่นะคะบอลลี่ก็มาถึงน้ำตกสาริกาเรียบร้อยข้างหลังนะแต่เรายังไม่ได้ไปนะคะ ทุกคนเพราะว่ารออุทยานเปิดก่อน ก็ตอนเช้าก็มาสั่งข้าวร้านคุณรุงนะคะ ชื่อร้านไม่รู้แต่เราแท็กไว้ให้ข้างบนนะอันนี้นะคะกะเพราหมูสับน่ากินมาก แล้วก็มีส้มตำปูปลาร้าด้วย แล้วก็มีอันนี้ด้วย คอหมูย่างเห็นไหมน่ากินมาก มาชิมมันนี้กับมาชิมกะเพรากันดีกว่า ชิมกะเพรากัน เลิศปะ รสชาติจัดจ้านมาก อร่อยอ่ะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยทุกคนดูดิ เลิศมากอ่ะ ส้มตำปูปลาร้า นะคะ อร่อย อร่อยมาก ทุกคนการมาเที่ยวคนเดียวในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกแบบ ตัวเองแบบ เปิดโอกาสใหม่ๆ เปิดอะไรใหม่ๆ แบบที่ตัวเองไม่เคยทำ ก็คือมาเที่ยวคนเดียว แบบขับรถมอเตอร์ไซค์มาเอง มาตั้งแต่เช้าแล้วมันรู้สึกฮีลใจมากเพราะว่าระหว่างทางอะทุกคนมันเห็นอะไรเยอะมาก มันเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบปกติเราไม่เคยเห็นในชีวิตประจำวันแบบที่เราทำงานอะไรเงี้ย อันนี้เราก็มาปล่อยใจคนเดียว แล้วก็ดูสิทุกคนสิ่งที่เราได้คือแบบ มันฟินมาก ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองเที่ยวคนเดียวดูบ้าง หรือว่าลองแบบเปิดใจทำอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ทุกคน ยังไงบอลลี่ขอไปทานข้าวก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบว่าตรงนี้ก่อนมุมไกลนะ เห็นไหมคะ สวยมากรอบนี้มาไม่เสียเปล่าแล้วทุกคนเนี่ยจะบอกว่ารอบนี้บอลลี่ได้สมุดแล้วนะคะ100 บาท แล้วก็ปั๊มตาเรียบร้อย อันนี้เป็นที่แรกเลยที่ปั๊มแล้วก็ได้สมุดด้วย ตื่นเต้นอ่ะ ทุกคนค่ะบอลลี่ถึงแล้วนะคะ น้ำตกสาริกานะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง แต่จะบอกว่า <laughs> วันนี้แดดอาจจะไม่ได้มีนะคะ ก็ เราไปดูกันว่าวันนี้จะพาไปทำอะไรบ้าง แล้วก็ มันจะเป็นแบบไหนแล้วก็น้ำตกมันจะสวยแค่ไหนไปค่ะ let's go ทางขึ้นนะคะ รอบนี้นะคะ เราก็มากันที่รอบที่2แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ <laughs> เอาอีกแล้ว เหนื่อยอีกแล้วนะเธอบอกว่ามันมีทางขึ้นแบบมันก็ขึ้นนะมันเป็นบันไดอะแม่มันก็เหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็สู้ค่ะ เพราะว่ารูปที่ดีที่สุดมันอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคนค่ะนู่น ทุกคนวันนี้น้ำตกแรงมาก มันจะเป็นช่วงหน้าฝนมั้งนะคะ ทุกคนมันก็เลยแรง โอ้ก็นั่นแหละก็ปะเราเดินทางกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะ ทางขึ้นคือชันมากค่ะ ดูจากตรงนู้นนะคะ มาค่ะทุกคนบอลลี่พาไปค่ะ จะบอกว่าวันนี้บรรยากาศก็จะแบบครึมๆหน่อยแต่ก็สู้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ไปค่ะ let's go ทุกคน เอางี้นะ เห็นบันไดตรงนั้นปะ เนี่ย สูงมากนะ เอาจริงๆ อุ๊ยอุ๊ยพึ่ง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 ทุกคนพึ่ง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  โอ้ย สวยแน่ๆเลยข้างบนน่ะ ทุกคนมาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ คือจะบอกมาก แต่ก็สู้อยู่ค่ะ เพราะว่าเราจะไปเอารูปข้างบนกันนะคะ ไปแล้ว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  ทุกคนถึงน้ำตกนางรองแล้วนะคะ น้องเขาถามหน่อยสิไอตรงอุทยานวังตะไคร้อ่ะ เขามีอะไรเหรอคะข้างในมันมีอะไรเหรอ
ก็เป็นน้ำตกเป็นลำธาร
ก็เหมือน สาริกากับตรงนี้
ใช่ใช่แต่อันนั้นเป็นของเอกชนเราต้องเสียครับ แต่นี่ว่าเป็นของอุทยานแต่ช่วงนี้ยังเข้าฟรีอยู่
อืม
แต่สาริกาจะคนละฟรี มาคนเดียวเหรอครับผม
มาคนเดียวค่ะ สนุกดีค่ะ
มันคล่องไปไหนไม่ต้องรอใครนะ
ไม่มันไม่ต้องรอใครอะค่ะหนูชอบไป
เอาที่เราสบายใจเนาะ
ใช่
ค่ะ
แต่บุกคนที่แรงนะ
ไม่ต้องรอใครกินอะไรก็กินเลย
อืม
รอ
พี่ก็ชอบแบบนี้แหละ
รอจะได้นะ
ถ้าแบบ
ใช่
ครับ
ว่ามัน
โอเคค่ะ ห่างจากกรุงเทพแค่2 ชั่วโมงเอง
ใช่ไปเช้าเย็นกลับ
ฮะ
ห่างจากใช่หนูไปเช้าเย็นกลับนี่แหละ
ได้เลย
อืม
พักพักพักจากเหนื่อยงาน
หนูอยู่ที่ไหนเอ่ย หนูอยู่ที่ไหน
โนอยู่รามคำแหง
โอ้โหอยู่ตั้งไกลเลยเนาะ
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลหรอกนะแค่ปากซอยใช่ไหม
ออกมาเส้น ออก ออกมาเส้นหลังก็ขับมาก็ มันก็เป็นแต่แบบป่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่อย
เหรอ
มาขึ้นคลอง
ๆลงมาตั้งแต่5 ตี 5
อืม
ชิวๆไป
ชิวๆเนาะ
แล้วครับ
ใช่
เราชีวิตคนเดียวเนาะ
อืม
พี่ก็ชอบแบบนี้แหละ
ใส่หูฟังฟังเพลงขับมาเรื่อยๆเลยหนู
พี่จะทิ้งผัวพี่อย่างนี้พี่จะไปอยู่คนเดียว
<laughs> มีผัวดีแล
จ้ริงๆไม่ต้องมีดีแล้วมีแล้วมันเป็นเหมือนแบบ
ว หนูยังอยากมีเลย <laughs> ทำไมล่ะ
ถ้ามันมีปุ๊บมันจะเป็นแบบไม่อิสระไง
เอา
อืม เราชอบแบบอิสระเนาะไปไหนมาไหนคนเดียวดีเนาะ
<laughs> อืม อิสระ
อืม
ก็ดี มีแฟนก็ดีอีกแบบ
ไม่จริงด้วย
ถูกไหมล่ะ
อืม
มีแฟนมันก็ดีอีกแบบ
มันก็ดีอีกแบบแต่ว่า ไม่มีก็ดีอีกแบบ
ได้ละเนี่ยเดี๋ยวหนูฝากปะ เนี่ยค่ะทุกคน
ค่ะตรงนี้นะคะ
ร้านนี้ค่ะ แค่ละ20 บาทเอง ต้นแม่น่ารักมาก ทุกคนแต่ทางเดินมาน้ำตกนางรองเวลามาชมวิวอ่ะเขาไม่ให้เอาอาหารไม่ให้เอาน้ำเข้ามานะคะ แล้วก็จะบอกว่าทางมันน่ากลัวอยู่ แอบน่ากลัวอยู่คือตอนนี้เดินคนเดียวอะไรทุกอย่างคือแบบวังเวงไปหมดทุกคนดูดิอะเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีคนนะแล้วอีบลลี่คืออยากดูกันคนเดียวไงเข้าใจปะเป็นไงล่ะก็เดินขึ้นมาน่ากลัวเวอร์ ทุกคนอีบลลี่แอบกลัวเวอร์ กลัวมากคือตอนเนี้ยโอ้เห็นปะเห็นทางปะเนี่ยดูสิ มันเป็นอย่างนี้เลยมันอ้าอัวมากเลยค่ะทุกคนค่ะยังไงก็ ถ้ามาดูก็เอาเพื่อนมาด้วยนะคะเพราะอีบลลี่เดินคนเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะอุ้ยแต่ฝนมามืดเลยว่ะฝนมามืดแล้วอ่ะ เอาไงดีอ่ะ แต่ใกล้จะถึงแล้วทุกคน แต่มันสวยมากจริงๆนะยังไงก็ มาดูกันนะ เอาอัวอยู่อัวมากเลยตอนเนี้ย ใกล้แล้วทุกคน อีดอกกลัวเวอร์คุณแม่ไปแล้วนะคะ ข้างบนสวยมาก
อุ้ยตัวเองไปมาสวยมากเลย
ไปแล้ว นี่ร้านนี้นะคะทุกคนร้านนี้นะคะ
ค่ะ
มาเที่ยวได้ค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วไปเขาใหญ่ต่อ
แล้วตัวเองจะไปเขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ขอบคุณนะคะ
น่ารัก
ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ ทุกคนน้ำตกนางรองนะคะก็ finish ไปเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะไปต่อเขาใหญ่กันนะคะก็โอเคนะคะ enjoy ดีแล้วก็คุณแม่น่ารักมาก ทุกคนบลลี่ถึงแล้วนะคะเป็นหน้าผา ก็ มานั่งกิน โกโก้อีกแก้วหนึ่งแล้ว แก้วที่สองแล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าถึงหรือยังไม่รู้ ตัวยังไม่ได้มี ทุกคน โอ้มันไกลมากไกลมาก โอ้ my god มันอีกไกลมากเลยทุกคน ก็ ยังไงก็จะพาไปเลย โอ้ my god สูงมาก โอ้ my god โอ้ ทุกคนบอลลี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่า ดีนะเตรียมชุดมาเปลี่ยนนี่ ไม่งั้นนะฉันไม่รอดเพราะฉันเปียกฝนกลับนี่ค่ะทุกคน นี่ ดู เปียกหมดค่ะ แต่สภาพก็ยังสวยชึงอยู่ ก็ดูหน้าดูอะไรยังอยู่ยังครบ หุ่นเหินสับอยู่ เห็นปะล่ะ อีก1 ชั่วโมงถึงห้องนะคะทุกคน แต่แวะกินมาม่าก่อน แวะกินมาม่าก่อน ไม่ไหว ฝนตกหนักเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วทุกคน มาขับมาตั้งแต่นครนายกฝนตกทางทางเลย ขอพักเติมพลังก่อน ไม่ไหว อยากจะบอกว่า วันนี้นะคะ มีความสุขมากโคตรมีความสุขเพราะว่า ไปเที่ยวคนเดียว ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียว ฟังเพลงใส่หูฟังขับไปเรื่อยๆชิลๆไปถึงก็เที่ยวตรงนั้นตรงนี้หยุดพักแล้วก็เที่ยวต่อ ทุกคนมันโคตรมีความสุขมันโคตรฮีลใจ มันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตเรายังแบบ ทำอะไรได้อีกอะแบบ อะไรใหม่ๆเราลองทำไปเลยแบบแม่งมันสนุกอะ มันไม่ต้องมานั่งซีเรียสไม่นั่งมานั่งรอไม่ต้องมานั่งอะไร แล้วแต่ละที่โคตรสวยแล้วแบบมันโคตรแบบ มันสวยมากทุกคนอยากจะให้ทุกคนแบบ ลองไปเที่ยวคนเดียวแล้วแบบ ทำอะไรด้วยตัวคนเดียวเองแล้วแบบมันจะโคตรเก่งอะแล้วมันจะแบบ มันจะอยู่กับตัวเองแล้วมันแบบมีความสุขอะทุกคน ยังไงก็ฝากดูคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าอยากดูบอลลี่ไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ เมนต์มาแล้วก็บอกกันนะคะ วันนี้ต้องไปแล้ว ต้องขับรถไปถึงกรุงเทพอีก1 ชั่วโมง ไว้ค่อยเจอกันที่กรุงเทพนะคะไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย